พลตรีสุพิชยพงศ์สุทธิราวุธผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ มอบหมายให้พันเอกยุทธนามีทิพย์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นผู้แทนพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่และคณะผู้บังคับบัญชาเดินตรวจเยี่ยมการรับทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เข้ารายงานตัวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ณ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อำเภอเมืองอุดรธานี โดยเน้นย้ำการปฏิบัติต้องเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยพันเอกสงครามโชคชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมนำทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เข้าตรวจคัดกรองประเมินกลุ่มเสี่ยงทหารกองประจำการที่เข้ารายงานตัวในครั้งนี้หากพบว่ามีปัจจัยเสี่ยงหรือผลตรวจเป็นบวกจะแยกเข้าสู่กระบวนการรักษาทันทีซึ่งพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรับทหารใหม่เข้าประจำการรวม เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นายเข้าประจำการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีจำนวน หกร้อยหกสิบห้า นายมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของทหารใหม่เมื่อจะเข้าประจำการและตลอดการฝึกจะแยกการปฏิบัติในทุกกิจกรรมไม่ให้แออัดจนเกินไปอยู่ในพื้นที่หน่วยฝึกตามมาตรการการจำกัดพื้นที่และไม่สัมผัสสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบระบบปิดจะดำเนินการตามกรรมวิธีและระเบียบการฝึกให้มีความเข้มแข็งควบคู่กับการดูแลเอาใจใส่เพื่อลดความกังวลเกิดความผ่อนคลายขอให้ญาติทหารใหม่ไม่ต้องกังวลทั้งเรื่องการฝึกและมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของหน่วยกองทัพบกจะดูแลบุตรหลานของทุกท่านที่ได้เข้ามาเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกเป็นอย่างดีค่ะ